นี่เลยค่ะ ไม่ต้องน้ำจิ้มก็อร่อยเนาะ สวัสดีแม่เอาบองปนปฏิซิมเด้อค่ะ วันนี้แม่พาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนูง่ายๆอีกแล้วเนาะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆสำหรับหลายๆคน แต่ว่าแม่เป็นครั้งแรกที่ลองทำเมนูนี้อีกแล้ว อยู่เมืองไทยก็คือจะซื้อกินตลอดอะเนาะ เมนูวันนี้ก็คือจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่นั่นเองแม่ก็คือเตรียมหุงข้าวเหนียวไว้กินกับฝรั่งเนาะ นานๆได้หุงข้าวเหนียวทีแล้วก็ฉลองหวดนึ่งใหม่ด้วยนั่นเองเนาะ เพื่อนๆส่งข้อความสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ไปให้แขมรในเพจด้วยแขมรถ้าไม่ทำเมนูนี้เพื่อนๆก็จะเสียใจแน่นอนเลย เอาเป็นว่าไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะแขมรใช้ไก่วันนี้จะเป็นส่วนน่องติดสะโพกเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะมาตัดแต่งเขานิดหนึ่งค่ะ ปกติจะมาเป็นแบบนี้เนาะแม่ก็คือจะมาผ่าเนาะ ตรงนี้เขาจะเป็นกระดูกค่ะแม่ก็คือจะเลาะไปด้านข้างของกระดูก เพราะว่า จะได้สุกทั่วถึงเวลาเราทอด แล้วก็ชิ้นของไก่จะได้ดูใหญ่ขึ้นค่ะ จะใช้มีดเล็กหรือว่ามีดใหญ่ก็ได้เนอะ เพื่อนเห็นไหมก็คือตรงนี้จะเป็นส่วนของกระดูกเนาะเลาะๆไปอะค่ะ ง่ายๆแค่นี้เนาะ ไก่ก็จะดูใหญ่ขึ้น แล้วก็เวลาเราทอดก็คือจะสุกง่ายขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่มาทำต่อที่เหลือให้จบค่ะ เดี๋ยวคุณแม่มาตำสามเกลือก่อน อันนี้จะเป็นกระเทียมเนาะ บ้านเราใช้เป็นกระเทียมจีนได้เลย จะหอมกว่าเนาะ แม่ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นจะเป็นก้านผักชีเนาะ ถ้าปกติบ้านเราจะใช้รากผักชีอยู่แล้ว คุณแม่ไม่มี คุณแม่ก็ใช้เป็นก้านผักชีแทนค่ะ ตามด้วยเมล็ดผักชีค่ะ คุณแม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาไปคั่วก่อนจะได้กลิ่นที่หอมกว่าเนาะ จะไม่ใช่สามเกลือแล้ว เพราะว่าคุณแม่จะใส่เม็ดผักชีไปด้วยเนาะ เสร็จแล้วจะเป็นพริกไทยขาวป่นค่ะ บ้านเราใช้เป็นพริกไทยเม็ดจะหอมกว่าเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นคุณแม่จะมาเริ่มต้นตำเนาะ แม่ก็คือตำจนทุกอย่างเขาละเอียดเข้ากันดีแบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำหมักกันค่ะ แม่ใส่ซอสปรุงรสลงไปเนาะ น้ำตาลทรายค่ะ ต่อด้วยเกลือค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ จากนั้นนำไก่ของเรามาหมักเข้าค่ะ ก็ค่อยๆลูบไปเนาะ วันนี้ทั้งหมดก็คือ4ชิ้นค่ะ เพื่อนๆต้องระวังนิดหนึ่งเนาะ หมายถึงว่าถ้าใส่น้ำตาลเยอะเวลาเราทอดเขาจะไหม้เร็วอะ ใส่แต่พอดีหรือถ้าบางคนไม่ชอบไม่ติดหวานไม่ต้องใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ สำหรับบางคนเนาะที่ จะเติมแป้งหมักไปเลยก็ได้ แต่ในส่วนของคุณแม่ก็คือ จะคลุกแป้งก่อนค่อยทอดค่ะ ได้เหมือนกันเนาะ คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแบบนี้เสร็จแล้วคุณแม่จะหมักทิ้งไว้อย่างน้อย3ชั่วโมงก่อนที่จะมาเริ่มต้นทอดกันค่ะ เพื่อนๆจะหมักทิ้งไว้ข้ามคืนยิ่งจะดีใหญ่เลยเนาะ จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อนั่นเองค่ะ มาเตรียมหัวหอมที่จะทอดแล้วก็โรยใส่ไก่ทอดหาดใหญ่ของเราค่ะ มันจะมีแบบขายสำเร็จด้วยเผื่อเพื่อนๆแบบ ไม่อยากเจียวเองอะเนาะ สำหรับหัวหอมของแม่วันนี้เนาะได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าแม่จะเก็บไว้ใส่กระปุกไว้นั่นเองจะได้ไม่ต้องทอดบ่อยแม่จะมาคลุกกับเกลือค่ะ อันนี้เป็นเกลือธรรมชาติของฝรั่งเม็ดเขาจะแบบเนี้ยเป็นเกล็ดเกล็ดแบบเนี้ย ธรรมชาติเลย เสร็จแล้วก็คือจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ การคลุกกับเกลือแบบนี้ก็คือจะช่วยให้น้ำจากหัวหอมเขาออกมาเวลาเราเอาไปทอดนั่นเองค่ะ อันนี้คุณแม่ไปเจอสูตรของพี่ต้มโจ๊กมาอีกทีเนาะ เพราะว่าอย่างคุณแม่คือคนไกลบ้านอะเวลาจะทำเมนูอะไรกินเนาะ หาสูตรในอินเทอร์เน็ตตลอดค่ะ คุณแม่ก็คือขยำเบาๆเนาะ เสร็จแล้วแม่ก็คือจะมาผึ่งเขาไว้กับจานเนาะ ให้น้ำเขาออกนั่นเองค่ะ แม่ก็คือจะแผ่หัวหอมออกแบบนี้เสร็จแล้วจะทิ้งไว้ประมาณ 15 ถึงครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาทอดกันค่ะ มาดูหอมซอยของแม่ค่ะ น้ำเขาก็จะเริ่มออกเนาะเนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะออกแบบนี้ เดี๋ยวแม่ไปบีบเอาน้ำออกแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทอดกันต่อเลยค่ะ แม่ลองมาหย่อนดูก่อนค่ะ ไฟที่ใช้ก็คือจะเป็นไฟกลางค่อนข้างแรงเนาะแต่อย่าเพิ่งแรงจัดค่ะรอบนี้ เดี๋ยวแม่ใส่ไปเลยค่ะ พยายามคนตลอดเวลาเนาะเราจะทอดกันทั้งหมด2รอบค่ะ วิธีทอดหัวหอมแบบนี้เนาะจะเป็นสูตรจริงที่ตามร้านเขาทอดขายกันเลยเนาะเพราะว่าถ้าชุบแป้งเหมือนแม่ก่อนหน้านู้นก็คือน้ำมันจะเอามาทอดอย่างอื่นซ้ำไม่ค่อยได้เนาะ แม่จะให้สุกอีกสักครู่หนึ่งเนาะค่อยตักเขาออกค่ะ รอบแรกแม่ก็คือจะตักเขาออกก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทอดกันอีกรอบหนึ่งค่ะ แม่ก็คือจะมีแค่ตะแกรงแบบนี้เนาะเพราะว่า ยังไม่ได้ถอยตะแกรงอีกแบบหนึ่งอะ เดี๋ยวแม่มาตักออกให้หมดก่อนค่ะแล้วก็ จะผึ่งให้เขา เย็นสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทอดกันรอบสองค่ะ สำหรับรอบสองที่จะมาทอดหอมแม่ก็คือเร่งไฟอีกเนาะเพื่อนๆแล้วก็ใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ ต้องคนตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ตะแกรงอยู่ใกล้ๆมือเลยค่ะ สีเขาจะสวยขึ้นมาเลยเนาะ เนี่ยค่ะสีอย่างงามเลย ทำไมมาตักเขาออกเลยค่ะก่อนที่เขาจะไหม้ซะก่อนเนาะ ตอนแรกนึกว่าจะได้น้อยแต่ว่าตอนนี้ได้เยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่มาตักออกให้หมดเลยค่ะ ระหว่างที่ตั้งน้ำมันรอทอดไก่เนาะมาเตรียมแป้งกันก่อนค่ะแม่ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปเนาะ จากนั้นจะเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ไก่ที่แม่หมักไว้แล้วเนาะ จากนั้นจะมาคลุกกับแป้งค่ะ ก็จะชุบเขาแค่เบาๆพอเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดไก่กันเลยค่ะ น้ำมันที่ใช้ต้องเป็นน้ำมันไฟแรงไปเลยเนาะ แม่ใส่ลงไปค่ะ กระทะของแม่ก็คือจะเป็นกระทะใบเล็กก็จะทอดได้ทีละ2ชิ้นแค่นั้นค่ะ ทอดรอบแรกแม่ก็คือเอาให้สุกประมาณนี้ค่ะ ก็คือสุกเนาะ แต่ว่ายังไม่เกรียมดี เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทอดอีกรอบหนึ่งให้เขากรอบค่ะ ไก่ที่แม่พักไว้จนเขาเริ่มอุ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาทอดเขาซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าทอดรอบแรกเขาจะยังไม่กรอบเนาะ ถ้าทอดซ้ำรอบสองยังไงเขาก็กรอบแน่ๆเนาะ อันนี้เป็นสูตรจริงๆตามอะไรนะ ตามร้านไก่ทอดหาดใหญ่เนาะ เขาจะทอดซ้ำ2รอบนั่นเอง เพราะว่าจะได้กรอบนานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดซ้ำรอบ2เนาะ ไฟที่ใช้คือไฟแรงไปเลยค่ะ จะได้ไม่อมน้ำมันเนาะ แม่ก็คือเอาส่วนหนังลงไปก่อนค่ะ สีเขาสวยงามมากเนาะ วิธีทอดที่ไม่ให้อมน้ำมันเนาะ คือพยายามใช้ไฟแรงค่ะ นี่สีออกมาสวยงามมาก พอได้สีที่ต้องการแล้วเนาะ แม่จะมาตักเขาออกเลยค่ะเนาะ สีกำลังดีค่ะเนี่ย สีสวยมากเลย ตักเขาออกเลยค่ะ เพราะว่าแม่มีอีก2ชิ้นที่ยังไม่ทอดเนาะ อันนี้จะเป็นหอมเจียวของแม่เนาะ มาโรยตกแต่งหน้าตาเขากันค่ะ ก็ชอบเยอะใส่เยอะเหมือนแขมร อันนี้ก็ชอบเยอะ กินคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆเลยเด้อค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะยังร้อนๆอยู่เลย มันน่ากินมาก เดี๋ยวเอาไปให้ฝรั่งกิน นี่เลยค่ะ ไม่ต้องน้ำจิ้มก็อร่อยเนาะ นี่เลยค่ะ เยิ้มๆน่ากินมาก เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเกินไปเนาะ ฝรั่งของขแมกินหมดไป2ชิ้นเด้อค่ะ คือกินจุมากเนาะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ขแมเนาะทำเมนูอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวขแมจะทยอยทำตามเมนูที่เพื่อนๆขอมานั่นเอง วันนี้ขแมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเด้อค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขแมนั่นเอง พบกับขแมอีกทีคลิปหน้าเนาะ วันนี้สวัสดีเด้อค่ะ บาย